สหรัฐต้องการการประสานงานระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาในเรื่องการปล่อยตัวทหารทันที การเปิดเผยข่าวนี้เป็นการเผยแพร่ข้อมูลสำคัญที่อาจสร้างความแตกตื่นในเครือข่ายการเมืองและการทูต แต่ทำไมถึงเป็นประเด็นในขณะนี้ หลังจากการลงนามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาในพิธีที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเป็นผู้เป็นส่วนหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเผยให้ทราบว่าสหรัฐหวังว่ากัมพูชาจะปล่อยตัวทหาร สิบแปด คนออกจากคุกทันที และนี่คือจุดที่สร้างความสนใจ การประสานงานนี้เกิดขึ้นก่อนพบปะระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีจีนในการประชุมเอเปกซึ่งเป็นการประชุมที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงแต่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่า นโยบายไต้หวันของสหรัฐยังคงเดิมและยังคงต้องการให้เกาหลีเหนือปลดอาวุธนิวเคลียร์ แต่ทำไมการปล่อยตัวทหารนี้ถึงสำคัญ การปล่อยตัวทหารทันทีอาจเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างสหรัฐกัมพูชาและไทย ซึ่งอาจมีผลต่อสถานการณ์การเมืองในภูมิภาคอย่างไรก็ตามการปล่อยตัวทหารอาจเป็นเรื่องที่เป็นอิทธิพลต่อการเมืองในประเทศเหล่านี้และอาจสร้างความคิดเห็นแตกต่าง คุณคิดว่าการประสานงานนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ใดบ้าง การปล่อยตัวทหารอาจเป็นก้าวย่างในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แต่ก็อาจเป็นเรื่องที่เป็นอิทธิพลต่อการเมืองในภูมิภาคคุณคิดว่าผลกระทบในระยะยาวจะเป็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง